ทำ Affiliate Shopee Video ค่าคอม 200,000 บาท พฤษภาคมนี้มีกิจกรรมแจกโบนัสอีกเพียบ วิธีการเข้าร่วม Shopee Mission Video ให้เข้ามาที่โปรแกรม Affiliate ของเรา หลังจากนั้นด้านบนจะมีคำว่า Shopee Video Mission ให้กดจิ้มเข้าไปเลย จากนั้นจะมีให้กดลงทะเบียน เราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ไม่งั้นทำไปเนี่ยเราจะไม่ได้โบนัสนะครับ ให้กดลงทะเบียนก่อน หลังจากนั้นให้ทุกคนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วเราก็จะสามารถเข้าร่วม Shopee Video Mission ได้แล้ว จะทำ Shopee Video ยังไง ไปดูกัน เข้ามาที่หน้าแอป Shopee หลังจากนั้นด้านล่างจะมีคำว่าวิดีโอให้กดเข้าไป มุมขวาด้านบนมีฟังก์ชันอัปโหลดวิดีโอ กดอัปโหลดวิดีโอได้เลย กดเพิ่มสินค้า แล้วเลือกสินค้าที่มีอัตราค่าคอมมิชชั่น ถ้าไม่เลือกเราจะไม่ได้ค่าคอมนะครับ อัปโหลดวิดีโอเสร็จแล้วเราก็จะได้วิดีโอพร้อมติดตะกร้าเป็นที่เรียบร้อย หากมีคนมาสั่งซื้อเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น mission เดือนพฤษภาคมแจกหนักมีถึง 3 mission แต่ละ mission ก็แจกค่าคอมหลักพันหลักหมื่น เยอะสุดหลักแสนกันเลยทีเดียว ทำคลิปวิดีโอติดตะกร้าให้สร้างสรรค์ให้น่าดึงดูด ลูกค้าจะได้ตัดสินใจซื้อได้ง่าย แล้วอย่าลืมแฮชแท็กที่กำลังดันที่กำลังเป็นกระแสกันด้วย ทุกๆเดือนจ่ายค่าคอมมิชชั่น 2 รอบ แถมเราไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องแพ็คของ และไม่ต้องส่งของเองด้วย ที่ได้ค่าคอมเยอะเนี่ย เพราะว่า Shopee Push เขามีแจก voucher เยอะมากๆ หากลูกค้ามาซื้อผ่าน Shopee Video ก็จะได้โค้ดส่วนลดเนี่ยเพียบเลย เพราะงั้น Shopee Video พลาดไม่ได้แล้วนะ